สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้เนี่ยผมมาตอบคำถามที่เป็นคำถามต่อเนื่องจากหัวข้อก่อนหน้านี้ที่ผมมีพูดไปนะครับก็คือก่อนหน้านี้ผมมีแสดงความคิดเห็นไปใช่ไหมว่าไอ้เรื่องโคโรนาไวรัสเรื่องตลาดตกช่วงที่ผ่านมาที่ตกรุนแรงเนี่ยมันเป็นเรื่องชั่วคราวมันเป็นปัญหาชั่วคราวดังนั้นมันเป็น opportunity ในการที่จะไปซื้อทำกำไรในตลาดหุ้นใช่ไหมครับผมพูดถึงว่า Set Index เนี่ย ค่า PE current PE ของ Set Index ตอนนี้มันอยู่ประมาณ 12 12 กว่าในขณะที่ history ที่ผ่านมามันอยู่ประมาณ 17-18 เท่าดังนั้นในตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยถือว่าถูกแล้วและดังนั้นมันก็เป็น opportunity เช่นกันถูกไหมครับผมมีการสื่อสารลักษณะประมาณนี้ไปในวิดีโอก่อนหน้านี้ทีนี้คนที่ฟังเนี่ยเขาก็มีคำถามกลับมาแล้วก็บางคนก็ถามค่อนข้างหลากหลายนะมันก็มีคนที่ถามว่าคิดว่าตลาดหุ้นจะตกลงไปอีกไหมหรือว่าแบบมันจะฟื้นขึ้นมานะครับดังนั้นเขาควรที่จะลงทุนเลยไหมซื้อตอนนี้เลยไหมหรือว่าควรจะต้องแบบซื้อนิดหน่อยก่อนแล้วก็รอตลาดหุ้นตกลงไปอีกแล้วค่อยซื้อเพิ่มดีหรือว่าควรจะต้องซื้อเยอะๆซื้อตอนนี้ไปเลยทั้งหมดเลยดีนะครับหรือบางคนก็ถามว่าถ้าเขาคิดว่าตลาดหุ้นมันตกลงไปอีกเนี่ยงั้นอย่างนั้นเราควรที่จะแบบขายหุ้นออกมาก่อนแล้วก็รอตลาดตกไปแล้วค่อยกลับเข้ามาซื้อใหม่อะไรอย่างนั้นไหมนะครับก็มีคำถามลักษณะประมาณนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ ผมก็มองว่าไอ้คำถามพวกนี้มันก็เป็นคำถามที่เป็นไทป์ประเภทเดียวกันนะครับก็เลยรวบรวมมันทั้งหมดมาแล้วก็มาตอบในวิดีโอนี้ครับ เริ่มจากคำถามไทป์แรกที่เจอบ่อยที่สุดก่อนเลยนะครับก็คือคนมักจะถามผมว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะตกลงไปต่อหรือว่ามันจะฟื้นนะครับคำตอบเลยนะครับก็คือผมบอกเลยว่าผมไม่รู้เหมือนกันโอเคไหมครับคือไม่มีใครรู้หรอกนะเอาจริงๆก็คือไม่มีใครบอกได้นะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะตกลงไปอีกหรือว่ามันจะฟื้นเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าตลาดหุ้น reaction ของมันเนี่ยบางทีตกหรือขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยเชิงจิตวิทยาเนี่ยซะเยอะแน่นอนเรื่องจริงที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลโอเคไหมครับบวกกับปัจจัยในทางจิตวิทยานะซึ่งมันเป็นอะไรที่เดายากมากอย่างเอาตัวเรื่องจริงที่เกิดขึ้นก่อนผลกระทบของเศรษฐกิจจากการที่ปิดเมืองหรือล็อกดาวน์หรือบอกว่าคนอย่าเพิ่งออกไปนอกบ้านอย่าไปพบปะสังสรรค์ปิดบาร์ปิดร้านอาหารเนี่ยถามว่ามันจะเกิดผลกระทบขนาดไหนมันจะทำให้ GDP หดตัวแค่ไหนอย่างไรคนว่างงานเท่าไหร่เนี่ยคือสุดท้ายมันก็ไม่มีใครรู้นะครับแล้วจริงๆก็คือเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะปิดนานแค่ไหนด้วยถูกไหมครับดังนั้นไอการประมาณการผลกระทบตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครบอกได้นะอันนี้คือข้อเท็จจริงก่อนทีนี้สมมุติว่าเราบอกได้ว่าข้อเท็จจริงมันเลวร้ายแล้วสมมุติว่าเรารู้ว่าข้อเท็จจริงแย่เนี่ยคนเจ็บป่วยเยอะขึ้นนู่นนี่นั่นถึงเวลาจริงไอเหตุการณ์ที่แย่ลงก็อาจจะไม่ทำให้ตลาดหุ้นตกก็ได้อย่างดูตัวอย่างอย่างประเทศจีนอย่างเงี้ยไอตอนช่วงแรกๆที่ก่อนที่มันจะเปิดกลับมาตรุษจีนนะครับตลาดหุ้นจีนมีปิดยาวๆไปใช่ไหมแล้วก็มันมีข่าวเรื่องโรคระบาดว่าเฮ้ยมันโรคระบาดเริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนู่นนี่นั่นนะครับขึ้นไปจนถึงหลักประมาณ 1,000 คนน่ะตอนนั้นยังเริ่มอยู่เลยนะเปิดมาปุ๊บตลาดหุ้นจีนตกปุ๊บเลยถูกไหมครับตกแบบรุนแรงในวันเดียว 8% อย่างเงี้ยครับแต่หลังจากนั้นมาผ่านมา 2-3 วันปุ๊บปรากฏว่ามันขึ้นเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นคนก็เลิกตกใจทั้งที่เคสเยอะขึ้นเป็นหลักหมื่นมีอะไรนู่นเนี่ยก่อนที่จีนจะสามารถควบคุมได้นะตั้งแต่ตอนที่แบบรัฐบาลเข้ามาทำจริงจังแต่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะควบคุมได้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่ว่าตลาดหุ้นจีนก็ หายตกใจครับคนเลิกตกใจแล้วก็เป็นปกติไม่ได้ตกไม่ได้มีอะไรครับจนมาตกรุนแรงอีกทีนึงก็เนี่ยช่วงที่มันระบาดในยุโรปช่วงที่อะไรแต่ตอนนั้นยังไม่ได้ระบาดในอเมริกานะแต่หุ้นอเมริกานี่ตกโอ้โหแบบตกรุนแรงมากเลยทั้งที่ยังไม่ระบาดมาถึงอเมริกาเลยนะ ตอนนั้นยังระบาดอยู่ในยุโรปอยู่เลยนึกออกไหมครับก็มีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็มีผลแล้วก็รวมถึงไอ้ factor ในเรื่องของว่าคนเนี่ย ตื่นเต้นตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยมีผลทำให้ราคาหุ้นขึ้นหรือลงอีกทีซึ่งไอ้เรื่องนี้2 factor เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นก็คือสรุปง่ายๆคือไอ้คำถามประเภทที่บอกว่าตลาดมันจะหุ้นขึ้นหรือมันจะลงเนี่ยผมช่วยอะไรไม่ได้จริงโอเคไหมครับผมไม่รู้นะแต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะซึ่งไม่ได้มีความจำเป็นต้องถูกเลยนะแค่เดาเฉยๆว่าถ้าเป็นผมผมคิดว่าตลาดหุ้นจะขึ้นหรือจะลงต่อ ผมก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับหลักๆก็คือเป็นเพราะว่าเคสในอเมริกาเนี่ยมันยังเพิ่มขึ้นอยู่ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับมันขึ้นเป็นหลักแสนใช่ไหมแล้วแบบวันละหมื่นคนนี้ผู้ป่วยเพิ่มวันละหมื่นคนโดยที่การควบคุมระมัดระวังหรือว่าอะไรเนี่ยมันไม่ได้สามารถทำได้ดีเท่าจีนคือไม่สามารถสั่งล็อกดาวน์สั่งคนอยู่จากบ้านเอาตำรวจมาไล่จับเนี่ยถ้าเขายังไม่ทำอะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่เคสจะสูงขึ้นถูกไหมถ้าตลาดหุ้นในอเมริกาเนี่ยถ้าเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยค่อนข้างใหญ่ใหญ่สุดแล้วก็มีผลเยอะเพราะถ้าเกิดหุ้นอเมริกาตกใจสมมตินักลงทุน panic ตกใจเนี่ยมันก็จะพลอยลามทำให้ตลาดหุ้นอื่นเนี่ยตกไปด้วยทั้งที่จริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะแต่คนก็ตกใจแตกตื่นไปด้วยนึกออกไหมครับดังนั้นผมก็คิดว่าถ้าถามว่าในความคิดเห็นส่วนตัวผมตลาดหุ้นเนี่ยจะตกลงมาอีกไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ และคำถามต่อมานะครับเป็นคำถามยอดนิยมเช่นกันที่คนนิยมถามผมก็คือบอกว่าควรจะซื้อหุ้นตอนนี้เลยไหมหรือควรจะรอก่อนให้มันตกลงไปก่อนแล้วค่อยซื้อคำตอบนะครับผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีก็คือเราจะต้องมีเกณฑ์ในใจให้มันชัดเจนว่าเราจะซื้อหุ้นหรือเราจะ take action เนี่ยเมื่อไหร่นะครับแล้วเราก็ปฏิบัติตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นั้นอย่างเคร่งครัดก็เท่านั้นเองนะครับถ้าเราไม่ได้มีเกณฑ์ที่มันชัดเจนนะครับเราก็จะงงมากแล้วเราก็จะสับสนแล้วเราก็จะมีคำถามแบบนี้ซ้ำๆนะยกตัวอย่างนะครับเพื่อให้เห็นภาพนะอย่างวันนี้เนี่ยสมมุติว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมเปิด SET Index เมื่อเช้าผมเช็คดูมันอยู่ 1,080 จุดใช่ไหมตอนนี้คุณอาจจะมีคำถามนะว่าเอ๊ะราคาหุ้นที่อยู่ที่ 1,080 จุดเนี่ยมันก็ตกลงมาแล้วนะวันนี้วันที่30มีนานะครับตอนช่วงเช้าเนี่ยหุ้นตกลงมาคุณก็บอกว่าเอ้ยมันก็ตกลงมาแล้วนะจาก 1,100 มาเป็น 1,080 เนี่ยแล้วไอ้ตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะซื้อเลยดีไหมหรือว่าควรที่จะรอพรุ่งนี้ดีมันอาจจะตกลงมาอีกกว่านี้ก็ได้แล้วค่อยซื้อตอนถูกกว่านี้ใช่ไหมครับอาจจะมีคำถามแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ประเด็นก็คือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมสมมติว่าวันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้ต่อมานะครับ ราคาหุ้นมันเกิดตกลงมาอยู่ที่ 1,050 จุด สรุปคุณจะซื้อหรือยังครับที่ 1,050 จุด หรือคุณจะต้องรอถึงพันจุดไหมหรือเท่าไหร่ดีไงประเด็นคือคุณรออะไรอยู่ไงคุณรู้ในใจไหมว่าคุณกำลังรออะไรอยู่มีเกณฑ์อย่างชัดเจนแล้วหรือยังเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่มีเกณฑ์นะครับต่อให้มันตกไปถึง 1,050 จุดวันพรุ่งนี้คุณก็จะถามว่าเฮ้ย 1,050 จุดแล้วคุณควรที่จะซื้อตอนนี้เลยไหมหรือว่าคุณควรจะรออีกทีใช่ไหมพอมันตกลงมาอีกเหลือ 1,000 จุดคุณก็จะถามเหมือนเดิมอะว่าเฮ้ยที่ 1,000 จุดเนี่ยคุณควรที่จะซื้อตอนนี้เลยไหมหรือว่าคุณควรที่จะรอให้มันต่ำกว่านี้อีกดีแล้วถ้ามันเกิดขึ้นมาอ่ะพันมันขึ้นมาเป็น 1,030 จุดคุณก็จะมีคำถามเหมือนเดิมถูกป่ะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไปตลอดถ้าตราบใดที่คุณยังไม่มีเกณฑ์ที่ชัดเจนว่าสรุปคุณจะซื้อมันเมื่อไหร่คุณรออะไรอยู่นี่คือประเด็น มันต้องกำหนดเกณฑ์ตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับไอ้คำว่ากำหนดเกณฑ์ที่ว่าเนี่ยคุณก็อาจจะต้องกำหนดตัววัดอะไรสักอันหนึ่งว่าคุณจะดูค่าค่านี้นะแล้วคุณก็กำหนดเกณฑ์ให้มันว่าถ้าค่าค่านี้สูงกว่าเท่าไหร่คุณจะ take action ยังไงถ้าต่ำกว่าเท่าไหร่คุณจะ take action ยังไงอะไรก็ได้เลยครับจริงๆขอให้มันเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลสำหรับคุณเนี่ยก็คือใช้ได้มันไม่ได้จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับแต่ละคนก็จะมีเกณฑ์ที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างอย่างเช่น บางคนก็อาจจะใช้ตัววัดเป็นตัวค่ามูลค่าที่แท้จริงหรือว่า intrinsic value ของหุ้นที่ได้จากการคำนวณ discounted cash flow เนี่ยก็ได้ นะครับเช่นสมมติว่าถ้าเขาทำคิดลด discounted cash flow ออกมาแล้วได้มูลค่าที่แท้จริงของหุ้นเนี่ยเขาบอกว่าได้เท่ากับ x บาทเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยเขาจะใช้ x บาทเนี่ยเป็นตัววัดเกณฑ์ก็คือถ้าราคาหุ้นตอนนี้ต่ำกว่า x เนี่ยลงไป 20% เนี่ยเขาจะเริ่มซื้อ ส่วนถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะนิยมใช้ตัว projected return หรือว่าผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยเป็นตัววัดนะครับไอเดียคือผมจะทำการประมาณการคร่าวๆว่าบริษัทที่ผมสนใจเนี่ย5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยผลประกอบการมันน่าจะทำได้ประมาณไหนและถ้าเกิดว่าผมถือหุ้นบริษัทเนี้ยผมคาดหวังผลตอบแทนที่ได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับเทียบกับราคาปัจจุบันตอนนี้ของมันเนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับแล้วผมก็ใช้ไอ้ตัวกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี้ยเป็นตัววัดนะครับเกณฑ์ผมก็อาจจะบอกว่าโอเคหนึ่งคือถ้าเป็นธุรกิจที่ผมชอบและ2คือผลตอบแทนคาดหวังต่อปีที่ว่าเนี่ยสูงกว่า 15% ขึ้นไปเนี่ยผมจะซื้อและอาจจะซื้อเพิ่มเติมขึ้นในกรณีที่ราคาหุ้นเนี่ยตกต่ำไปกว่าราคาที่ซื้อมาในตอนแรกกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปแล้วบางคนก็อาจจะใช้ตัววัดหรือว่าเกณฑ์อะไรที่มันง่ายกว่านี้นะครับไม่ได้ต้องมานั่งทำการประมาณการในอนาคตมา discount นู่นนี่นั่นนะครับยกตัวอย่างอย่างพ่อผมอย่างเงี้ยเขาจะใช้ตัว average PE ของ Set Index ย้อนหลัง 10 ปีเนี่ยเป็นตัววัด และเกณฑ์ก็คือว่าถ้า PE ปัจจุบันของ Set Index เนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีของมันเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะเริ่มซื้อ Index Fund หรือเริ่มซื้อกองทุนพวก Set 100 Set 50 ทันที บางคนก็อาจจะใช้ว่าราคาตกลงมากี่เปอร์เซ็นต์จาก peak ก่อนหน้านี้เป็นตัววัดนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตกลงมาสัก 20% จากสูงสุดก่อนหน้านี้ภายในระยะเวลา 1 ปีเนี่ยเขาจะซื้อหรือบางคนก็อาจจะใช้ dividend yield ตรงๆเลยนะครับในการที่เป็นตัววัดเช่นถ้าเกิดว่ามันธุรกิจที่ชอบบวกกับว่า dividend yield 4% ขึ้นไปจะเริ่มซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นอะไรก็ได้ครับจริงๆก็คือมันหลากหลายขอให้มันเป็นเกณฑ์อะไรสักอย่างที่มันชัดเจนนะเรารู้ว่าถ้าเกิดเกณฑ์นี้มันได้เราจะซื้อนะครับแล้วมันเป็นเกณฑ์ที่สมเหตุสมผลกับเราเนี่ยมันก็คือโอเคละ คำถามประเภทที่ว่าเอ๊ะเราควรจะซื้อตอนนี้เลยไหมหรือว่ารอราคาตกกว่านี้เราค่อยซื้อเนี่ยก็จะหายไปทันทีไงเพราะว่ามันก็ไม่มีละมันก็มีอยู่แค่ว่ามันเข้าเกณฑ์หรือยังถ้ามันเข้าเกณฑ์คุณก็ซื้อถ้าเกิดมันยังไม่เข้าเกณฑ์คุณก็รอให้มันตกต่อเท่านั้นเองครับ อันต่อมาคำถามที่คนนิยมถามก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเขาจะซื้อละเขาควรที่จะซื้อแบบเยอะๆไปเลยทีเดียวไหมหรือว่าเขาควรที่จะซื้อแบบแค่นิดเดียวก่อนแล้วก็รอให้มันตลาดมันตกลงไปแล้วก็ค่อยทยอยซื้อดี คำตอบนะครับก็อันนี้ผมก็คิดว่าอันนี้มันแล้วแต่คนชอบนะครับไม่ได้มีผิดไม่มีถูกนะผมแนะนำว่าอย่างนี้แล้วกันก็เวลาตัดสินใจก็คือเทียบเวทระหว่าง2เคสนี้นะครับ1ก็คือคุณซื้อไป นิดเดียวแต่ปรากฏว่าราคามันดันไม่ตกอย่างที่คาดแล้วมันพุ่งขึ้นปื๊ดไปเลยเนี่ยกลายเป็นว่าเราอาจจะซื้อได้แค่นิดเดียวเราอาจจะลงทุนสมมติว่าเงินเรามี 100% เราอาจจะซื้อหุ้นไปแค่ 20% เท่านั้นเองที่เหลืออาจจะซื้อไม่ทันนะครับหรือว่าถ้าเกิดซื้อทันก็อาจจะซื้อในราคาที่แพงอะไรประมาณนี้นะหรือ2คือกรณีที่เราซื้อไปเยอะแล้วซื้อไปเยอะเสร็จปุ๊บปรากฏว่าราคามันดันตกลงไปอีกเราก็พลาดโอกาสที่จะทำกำไรเยอะใช่ไหมเราก็อาจจะทำกำไรได้ดีระดับนึงเราอาจจะซื้อไปแล้วหมด 100% ไปแล้วแต่ปรากฏว่ามันดันตกร่วงไปอีกนะครับเคสแบบนี้คุณจะรู้สึกแย่ขนาดไหนเทียบกันนะครับเวท2แบบถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแบบนี้แย่กว่าเราก็หลีกเลี่ยงเคสนี้ถ้าเกิดแบบนี้แย่กว่าเราก็หลีกเลี่ยงเคสนี้นะครับอย่างสมมติอย่างกรณีของผมเนี่ยผมจะไม่ชอบกรณีที่1ก็คือกรณีที่ซื้อไว้นิดเดียวแล้วปรากฏว่าราคามันพุ่งปื๊ดกลับเข้าไปแล้วอดซื้ออย่างเงี้ยอันนี้คือเซ็งมากนะเมื่อเปรียบเทียบกันผมจะไม่ชอบ choice 1มากกว่าดังนั้นเวลาผมทำก็คือผมจะซื้อเยอะไว้ก่อนนะครับอย่างกรณีนี้ผมว่าจะสมมติเงินลงทุน 100% ผมว่าจะซัดไปแล้วสักประมาณ 70% ก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าราคามันตกลงไปอีกเราก็อาจจะมีสำรองเก็บไว้สัก 20-30% แหละไว้สำหรับซื้อเพิ่มนะครับแต่ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เราก็ซื้อไปแล้วและถ้าเกิดว่าราคามันเกิดสูงขึ้นไปผมก็จะไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนเท่าไหร่เพราะว่าซื้อไปเกินครึ่งแล้วนะครับประมาณนั้นนะส่วนตัวผมจะ prefer แบบนี้เพราะว่าไอ้เคสกรณีที่มันจะตกรุนแรงจากเหตุการณ์ที่ผมคิดว่ามันเรื่องชั่วคราวอย่างโรคระบาดเนี่ยมันไม่ได้เกิดบ่อยๆไงมันนานๆทีนะครับแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะพลาดโอกาสลักษณะแบบนี้ไปแค่เพราะว่าแบบคาดหวังว่าตลาดมันจะตกลงไปอีกนะครับดังนั้นอันนี้ก็คือเป็น preference ของผมแต่ถ้าสำหรับคุณคุณอาจจะ preference ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ครับก็คือทำตามที่คุณสบายใจนั่นแหละแต่ผมแนะนำนะครับก็คือวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนเช่นคุณก็กำหนดไว้เลยว่าโอเคถ้าเกิดมันถึงเกณฑ์ปุ๊บเนี่ยคุณจะซื้อด้วยเงินเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดมันตกจากนั้นลงไปอีกเนี่ยคุณจะซื้อเพิ่มเมื่อไหร่จะซื้อเพิ่มด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับเท่าเดิมไหมหรืออะไรเงี้ยครับก็คือกำหนดกติกาไว้ให้มันเรียบร้อยนะครับถึงเวลามันจะได้ไม่ต้องแบบมาฉุกละหุกมานั่งคิดมาอะไรวุ่นวายเนะก็คือทำให้มันค่อนข้าง systematic ไว้ก่อนเนี่ยมันจะง่าย โอเคแล้วมาถึงคำถามสุดท้ายนะครับก็คือว่าในเมื่อช่วงนี้ตลาดหุ้นมันตกอยู่ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเชื่อว่าตลาดหุ้นมันจะตกลงไปอีกเนี่ยควรที่จะขายหุ้นที่ถืออยู่แล้วเนี่ยออกมาก่อนไหมรอให้มันตกลงไปอีกแล้วก็ค่อยกลับเข้าไปซื้อใหม่ดีกว่าหรือเปล่า คำตอบนะครับก็คือผมคิดว่ามันคล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันแล้วแต่คนนะครับมันไม่ได้มีผิดหรือถูกเพราะสุดท้ายเราก็ไม่รู้อนาคตนะครับเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดังนั้นมันก็ไม่มีวิธีการที่มันถูกต้อง 100% อยู่แล้วนะครับก็ลองเวทดูแล้วกันนะครับว่าอันไหนเนี่ยเราจะรู้สึกแย่กว่ากันระหว่างขายมาแล้วปรากฏว่ามันราคามันดันขึ้นว่ะแล้วก็สุดท้ายอดซื้อหรือว่าอาจจะต้องไปยอมซื้อในราคาที่มันแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือ ไม่ขายแต่ปรากฏว่าราคาเนี่ยมันดันตกลงไปอีกเสียโอกาสตรงที่ถ้าให้ขายออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็จะมีเงินสดเยอะขึ้นสามารถกลับเข้าไปซื้อได้ในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมใช่ไหมครับระหว่าง2อันนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าไหนเนี่ยแย่กว่ากันสำหรับคุณคุณก็ทำในสิ่งที่มันจะหลีกเลี่ยงไอ้เคสอันนั้นแหละนะครับอย่างสมมติอย่างส่วนตัวผมนี้ผมจะไม่ชอบที่สุดเลยก็คือกรณีที่ขายออกมาแล้วคาดว่ามันจะตกลงแล้วมันไม่ตกแล้วมันแบบขึ้นกลับไปแล้วสุดท้ายเนี่ยมันอดซื้อเนี่ยไอเนี้ยคือเลวร้ายที่สุดนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองด้วยก็เลยตัดสินใจว่าต่อจากนั้นเนี่ยจะไม่ทำอีกแล้วนะครับตอนนั้นมันเป็นเคสของหุ้นบริษัทหนึ่งบริษัทที่ทำเหล้านะครับตอนนั้นก็ซื้อมาแล้วแล้วก็ราคาเนี่ยมันก็เริ่มสูงขึ้นไป นะครับใน moment นั้นเนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยผมก็มีความคาดหวังว่าราคามันจะตกลงไปอีกเพราะได้ข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไอ้ประเทศแม่ของไอ้บริษัทนี้นะครับแล้วก็เลยตัดสินใจขายนะครับตอนขายเนี่ยก็คือมีกำไรนะไม่ใช่ขายขาดทุนก็คือขายมามีกำไร 15% นะแล้วก็มาถือเงินสดไว้แล้วกะว่าเดี๋ยวมันต้องตกลงมาอีกแน่นอนนะครับผลปรากฏว่าไอ้ราคาเนี่ยมันไม่ตกลงมาแล้วมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆผมก็บอกเฮ้ยมันน่าจะตกอีกน่าจะตกอีกแล้วมันก็สูงปื๊ดขึ้นไปสรุปตอนที่ราคามันสูงขึ้นไป5เท่าเนี่ยผมพลาดโอกาสที่จะกำไร 400% เลยนะครับเพราะสูงขึ้นไป5เท่าสมมติผมซื้อมา200ก็คือไป 1,000 ใช่ไหมแทนที่จะได้กำไร800เนี่ยก็กลายเป็นว่า ได้กำไรแค่ 15% นะครับก็คือเรียกว่าง่ายๆคือซื้อมา200ขาย230อย่างเงี้ยนะครับพลาดโอกาสไปแบบเยอะมากเลยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยซื้อด้วยเงินเป็นล้านนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า ผมได้กำไรมาเนี่ยลงทุนไป1ล้านเนี่ยได้กำไรมาแค่ 150,000 แทนที่จะได้1ล้านกลายเป็น5ล้านกำไร4ล้านอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเจ็บใจสุดๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่ใช้วิธีการคาดเดาตลาดแบบนั้นอีกเลยนะครับจะไม่มีการที่ขายออกมาเราคิดว่ามันจะต่ำลงไปอีกแล้วคอยกลับมาไปซื้ออย่างเงี้ยไม่เอานะครับเพราะว่าโอกาสก็คือมันจะวืด แต่แน่นอนนะครับคุณอาจจะไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะคุณอาจจะขายบางส่วนก็ได้นะครับหรือคุณอาจจะขายออกมาทั้งหมดเลยแล้วก็มารอซื้อก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับเอาเป็นว่าคุณรู้สึกแย่กับเคสแบบไหนมากกว่ากันคุณก็หลีกเลี่ยงอันนั้นแหละนะครับทำตามที่สบายใจเลยนะครับไม่ได้มีเกณฑ์อะไรตายตัวโอเคไหมครับตอบคำถามครบเสร็จเรียบร้อยนะครับยังไงวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเราก็มาตอบคำถามเรื่องอื่นๆหรือว่ามาคุยในสาระที่ผมคิดว่าน่าสนใจต่อไปครับสวัสดีครับ หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับถ้ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ชอบเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วยครับ
สำหรับคนที่ต้องการจะติดตามเนื้อหาหรือว่าวิดีโออื่นๆของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Smart Stock Investment นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ Smart Stock Investment กดไลค์แล้วก็กด See First ค่ะ แล้วก็มีช่องทางสุดท้ายนะคะ ทางเว็บไซต์ adisornc.com นะคะ สามารถติดตามเนื้อหาแล้วก็วันเวลาสัมมนาต่างๆเนี่ยจะอยู่บนเว็บไซต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ